The Exorcist เกม MMORPG ใหม่ล่าสุดจาก Asiasoft เปิดให้ผู้เล่นร่วมเป็น Exclusive Player เพื่อทดสอบ Closed Beta ได้เร็วๆนี้ ปังย่า Forever Rare on Ice Meeting ฉลองครบรอบ แปด ปี บนลานไอซ์สเก็ตสุดชื่นมื่น แฟนๆ แห่ร่วมงานพร้อมฟังข้อมูล patch ใหม่ ซีซั่น แปด อัปเดตจริง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ Golden Soft แคมเปญที่ สอง ฉลองครบ ยี่สิบ ล้าน ไอ ดี bonus time คูณกระจายให้อัพเลเวลกันพุ่งกระฉูดทั้งเซิร์ฟเวอร์ทุก channel ดีวีน่าส่ง สอง กิจกรรมเด็ดตามล่าหา จี เอ็ม และปราบบอสโหด แห่งโลกดีวีน่ามาสร้างความเร้าใจตลอดช่วงเดือนสิงหาคมนี้ งาน Winner Esport สองพันสิบสาม ประกาศแจก rare item ทุกเกมในเครือ เมื่อลงทะเบียน ห้าสิบ คนแรกที่ร้านดีสปอร์ตบางจาก เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ แอล โอ อี ออนไลน์พร้อมให้จับจอง Starter Set ได้แล้ววันนี้เป็นต้นไปที่ Booksmile ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา Bubble Ninja ประกาศผลกิจกรรมบอกรักแม่แจกฟรีตัวละครถาวรให้ไปใช้กันฟรีๆ